เฮ้ยไม่อยู่บ้านสองวันนี้เขามีช่างใหม่แล้วเนี่ย
ใช่ครับ
เฮ้ยไม่ใช่ช่างที่นี่เขาพูดภาษาเขมรนะ
เออกระโน้ยโอ้ไม่ใช่
<laughs> อย่าทะลึ่ง
นี่เอ่อสเดยบาทเมสเดย
เออ อ่าเออเป็นคนงานเหรอ
เป็นคนงาน
งานถึงไหนแล้วคะช่าง
เนี่ยเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวขึ้นโครงอันนี้เสร็จก็เกือบแล้วเพราะเดี๋ยวจะลงเสาลงอะไรให้เรียบร้อยแล้ว
เออเออเออ อ๋อ
ใช่
ตอนช่วงช่วงนี้ถึงงานถึง ยังไงแล้วคะ
ก็เดี๋ยวดูก่อน
ขั้นตอนไหนแล้วคะตอนนี้
อุ้ยเหลือเทปูนเทอะไรนี่ก็เกือบเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวพยายามแบบทำให้มันแข็งแรงอันนี้ก็โอเคแล้ว
อ่า
นี่ช่างว่าแบบประมาณอีกประมาณสองอาทิตย์ก็เสร็จแล้วครับบ้านก็เสร็จ
<laughs> เหรอคะ สองอาทิตย์คือได้พร้อมอยู่เลย
พร้อมอยู่เลย
โอ้โห
สวยเร็วมาก
ถ้าเสร็จไม่ทันเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เอ่อลูกบ้านปรับได้เลย
เออเออปรับเป็นอะไรดีคะ
เอ อ
<laughs> คนนางคือนะ แป๊บเดียวไปเอาหมวกเข้ามาใส่ไปช่วยแม่ปล่อยปลาเลยที่รัก ทุกคนนี่อัปเดตบ้านนิดนึง ตอนนี้ก็ไม่รู้แหละถึงขั้นไหนแล้วไม่รู้อะ เขาก็ลงเหล็กลงอะไรของเขาไปนะคะเป็นโครงเป็นอะไรไป ใดๆไป โอ้งานลงงานเหล็กแน่นอยู่นะ มาตรฐานนะคะบริษัทบริษัทวันลบอาร์คิเทค ใครอยากเจอดิฉันในงานบ้านก็ เขาจะมีนะคะที่เซ็นทรัลจันทร์นะคะวันที่ วันที่สามสิบ วันที่สามสิบไปเจอกันที่เซ็นทรัลจันทร์นะคะเขามีออกบูธน่าจะเป็นงานแบบบริษัทรับสร้างบ้านเขาน่าจะมาออกบูธกันแล้วก็มีของพี่วันลบด้วยค่ะคุณมีของพี่วันลบด้วย ก็ดิฉันก็จะไปให้เขานิดนึงแล้วก็จะไป จ่ายเงินนะคะกี่งวดแล้วไม่รู้เนี่ยประมาณ สามสี่ งวดแล้วที่ต้องจ่ายยังไม่ได้จ่ายเขาเลยนี่เขาทำให้ก่อนนะเนี่ย เขาทำให้ก่อนนะโดยที่ยังไม่ได้ จ่ายเงินเลย ปล่อยยังอย่าเพิ่งปล่อยนะ อันนี้เป็นหน้าบ้านค่ะเป็นหน้าบ้าน ทางเข้าอะไรใดๆไป นะคะก็ ไปซื้อปลามาเพิ่มปล่อยปลาอีกนิดนึง อัปเดตนะคะทุกคนโอ้โอ้โอ้ แป๊บหนึ่งค่ะยุงก็เยอะมาบ้านตอนเย็นไม่อยากมา ยุงเยอะ ปล่อยแล้ววอ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไป นี่ไม่อยู่บ้านสองสามวันงานก็คืบหน้าไปเยอะ ระวังนะที่รัก ก็เรามัดระวังไง นี่มีรั้วแล้วนะ มีราวบันไดกับรั้วเพิ่มละ
เดี๋ยวรอทำสีบันไดเหรอครับ
เหรอ
สีบันได
ไอ้มะ นี่ทุกคน นี่ทำแล้วเห็นปะ สวย นี่นี่ ให้ดูสวยเปล่าสวย ราวบันไดเก๋ๆนะคะ เป็นงานแบบมาตรฐาน อ่ะเธอปล่อยเลยจ้ะ
เอายัง
ปล่อยเลยค่ะคุณ เออเอาลูกเข้ามาแล้วก็ใช้งานได้เยอะมาก เลิศ
รวยรวยรวย
เออรวยรวยรวยไหนโอ้ยยังไม่ทันเห็นเลยอ่ะไปแล้ววะ
อ้าว
กี่ตัวคะ
นี่เหลือตัวหนึ่งเหลือสองตัว
อ้าวถุงนั้นมีสองตัวเองเหรอ
ไม่อีกสองตัวเหลือสองตัวนี
โอ้โอ้ ไม่ทัน่เห็นเลยอ่ะ
มาเดี๋ยวเขาปล่อยอีกตัวหนึ่งมาอีกถุงหนึ่ง
เล็ก
อ่ะไอ้ถุงหนึ่งอ่ะไป
มาหยิบให้หน่อย เอาลงมาให้หน่อยพี่
ระวังนะ
เหรอ
ไอ้แม็กไอ้กิดไปเอา
มามาเดี๋ยว
เดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่นอย่า
ตัดคลิปนะพี่ฟอร์ด
เออเอามา
ที่ฟอร์ดมีหมวกกันไม่ต้องกลัว
ถ่ายต่อไหมเลย พอแล้วพอแล้ว
หนูอยากโยนอ่ะดูชุดมันใส่กัน
จึ๊บ
อืม นะคะ อืมแฟนดิฉันปล่อยปลาค่ะ อุ้ยน้ำมันแห้งไปเยอะเนี่ยตอนน้ำมันลงอีกอะเนี่ย เออน้ำแห้งเยอะเลยเนี่ย
ตัวแย่เยอะไปก่อนแล้วนะ
นี่นี่ปลาขึ้นละ โยนให้มันเลย นี่ไง
นี่ตัวสีขาว
นี่เอาไปเอา
อืม
เอาไปเอาไป
อ่ะเอายัง
เอาเลยค่ะอันนี้กี่ตัวคะ
เดี๋ยวนับก่อนหนึ่งสองสามอันนี้ไม่รู้อ่ะ
เออโอเคไป <laughs> ไปเลยลูก โอ้ว้าวตัวใหญ่
โอ้ย
หมดยังเหลืออีกตัวนึง
เต่าด้วยนะ
ไปเลย
ฮะ เต่าด้วยมากิดเอาเต่าให้พี่หน่อย
ไปเลยค่ะ
มันจะไปยังไง
อืม
เชิบ
นี่แววมันขึ้นแล้ว
ต้อง
มันขึ้นแล้ว
อะไรอ่ะ ต้องน้ำมาใส่เพิ่มแล้วเนี่ยน้ำลดไปเยอะ
เอาน้ำอะไรน้ำแร่เหรอ
บ้า เออมันไม่มีเริ่มมันไม่มีผลละเข้าหน้าร้อนละ แล้วแม่เขาก็เห็นเต่า
อะโตยขโมยโกยกระโตย
มีอยู่ในตู้อีกสามตัวเขาเลยบอกเออเอามันมาเลยซื้อมันมาเหอะ อืม
เดี๋ยวน้องเข่า อยู่
อะไรก็ดีหมดยกเว้นยุงไหน อ่าน่าจะขึ้น
อืมใช่
ชึบชึบ ชึบ
เออให้พี่ถือไว้ก่อนใช่ไหม
ไฟแดง
ทุกคน มืดแล้วมัวแต่ไปซื้ออันนี้ไหนขอไปดูทองกวาวหน่อยสิ มัวแต่ไปซื้อปลา กลับมาอีกทีมืดแล้วค่ะทุกคน
ค่ะพี่เกด
สวยไหมอ่ะสวยไหม
ออร่า
เออ
ออร่า
ไม่ใช่พูดรู้ว่า
ฮะ
รู้ว่ากับราวบันได นี่ไม่ได้จ่ายเขานะเนี่ย
จริงเหรอ
หกหมื่น
โอ้โหหนามาก
<laughs> แต่มันเป็นเด็กมันหนาไง
อืม
อย่างดีเหล็กกับวันไหนไหนลองดูสิ
ที่ไหน รับกด
ไหนลองดูโอ้ย ออร่ามากไม่ใช่รั้วนะคนคนออร่ามาก
ออรุงออร่า
เหนื่อย แค่นี้เหนื่อยแล้วเดินขึ้นบันไดแล้วจะมาอยู่ด้วยไหวเลยเนี่ย
ไหว
ฮะ
ไหว
เออ
มันยังไม่เสร็จไงมันเป็นหินเนี่ย
เออแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว <laughs> ดูแต่งเกงน่ารักเชียว อุ้ยเกือบลืมอันนี้อะไรอ่ะฟอน อันนี้อะไรอันนี้อะไร
โอ้ย
มาขายของ <laughs> ทุเรียนทอด ทุเรียนทอดสั่งได้แล้วใช่ไหมคะ
สั่งได้แล้วครับทุกคน
อ่าเข้าไปในเพจเลย
สั่งได้แล้ว
นี่
อันนี้ถุงใหญ่นะครับ
<laughs> เออ
ปกติเนี่ยเราขายอยู่ที่ห้าร้อยอยู่แล้ว แต่ว่าปกติเราใส่แค่สองร้อยกรัมครับ
จ้า
แต่ว่ารอบนี้เราใส่เพิ่มให้เป็นสองร้อยห้าสิบกรัมไปเลยแบบจุๆเลยนะครับ
เออ โอ้ยน่ากินมาก
ราคายังเท่าเดิมก็คือห้าร้อยบาทครับ
ทุเรียนทอดขาวมาก
ส่วนอันนี้นะครับ เป็นถุงเล็กครับ ปกติใส่แค่หนึ่งร้อยกรัมนะครับแต่ว่า
เออ
รอบนี้เราใส่ให้จุๆมาเดิมเลยครับ เอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมครับ
อ่า
ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ถุงใหญ่ห้าร้อยแน่นๆเลย
ใช่
แล้วก็ถุงเล็กสองร้อยห้าสิบ น่ากินมาก น่ากินมาก
น่ากินมาก
สนใจทักแชทเลย
สนใจทักแชทเลยจ้ะ สนใจทักแชทเลยค่ะสนใจทักแชทเลยค่ะ
จ้า โอนเงินบัญชีนายไพวันเท่านั้นนะ ระวังมิจฉาชีพด้วย
ใช่
โอเค หล่อมาก น่ากินทุเรียนทอด
เออ
พ่อค้าเหมือนเหนื่อยเนาะ
เหนื่อย เดินขึ้นบันไดเหนื่อยเลย หมดแรง
<laughs> ไป ขอดูต้นทองกวาวหน่อยที่ไม่ได้ดูนางเลย
ทองควาว
หูใบ โหใบ เขาใบเขาแตกแล้วบานแล้วทุกคน หู ไม่ได้อยู่บ้านแบบว่า สามวันเองเนี่ย ต้นมงต้นไม้ฉันก็ช่ำ นะ อันนี้ต้นทองกวาวค่ะ ต้นทองกวาวแล้วก็ต้น อะไรนะคะ ทองกวาวกับต้นโมก ทองกวาวกับต้นโมกนี่ต้นทองกวาว เขาแตกใบแตกอะไรแบบ เนี่ยใบเขาเขาบานละ ใบเขาบานแล้วทุกคนเห็นปะ แล้วก็คือแตกแบบโอ้โหอลัง แตกแบบอลัง อลังมาก นี่ นะคะ ได้น้ำดีอะไรดีนะ ได้น้ำดีอะไรดี เดี๋ยวก็สวยแล้ว เดี๋ยวก็สวยตามๆกันแล้ว เดี๋ยวก็ตามต้นนี้แล้ว เดี๋ยวตามต้นโมกไป เดี๋ยวตามต้นโมกไปค่ะ ต้นโมกไปก่อน ชำก่อน โตก่อน ทองกวาวก็ ฉันไม่ยอมนะคะ แล้วก็ใดๆ ข้างล่างนี่แม่ก็เอาต้นไม้มาลง นะ ต้นไม้เขาก็งอกดีอะไรดี เออ ขอไปดูต้นตรงนู้นหน่อยสิ มีปลาไหมคะคุณแม่
นู่นไงเธอลอง
ขึ้นไหม ขึ้น
ขึ้น ตอนนี้ยิ่งขึ้นแล้วเริ่มคุ้นแล้วนั่นแหละ
อืม แต่น้ำเราน้อยไปเนาะ เราต้องเอาน้ำมาลงอีก แล้วก็ยังไม่ได้เอาปูนขาวมาเทใช่ปะ โอเค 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 ลูกไปเลย โอ้ เสียงกบ อันนี้ตะแบกค่ะ อันนี้ตะแบก ตะแบกตะแบก ตะแบกกับตะบก พี่ราเชนต้นตะบกพี่ราเชนยังไงคะเนี่ย ต้นตะบกพี่ราเชนมันจะมันจะไหวไหมเนี่ยมันทำไมไม่เห็นใบเลยพี่ราเชน ตะบกพี่ราเชนใบมันไปไหนอะ <laughs> เออกบเยอะเราเจอกัน นะทุกคน
อันนี้ต้นอะไรล่ะครับป้า
ก็ เขาก็ทำเร็วนะคนงานก็ทำเร็ว อะไรเร็ววันนี้เขาก็ประกอบแบบแหละจะเทคานแล้วมั้ง เหลือเทคานเขาใกล้เทคานหรือยังคะคุณแม่
ก็กำลังประกอบแบบอยู่จ้ะ
อ่าประกอบแบบแล้วเดี๋ยวก็คงได้เทคาน
แบบแล้ว
อืม นะคะ ก็ว่ากันไป รอก่อน อืม พี่ราเชนยังไงเนี่ย ต้นอันนี้ ใบอยู่ไหน <laughs> เออทุกคนยังไงต้นพูนซับ หรือว่าเขาออกใบช้าเป็นเพราะว่าเขาออกใบช้าหรือเปล่า ต้องรอดูเนาะ เออแต่ต้นอื่นคือเขาไปแล้วนะ ต้นอื่นเขาไม่รอแล้วต้นตะแบก กับต้นพยอมใบเบยเขาช่ำแล้ว โน่นถ่ายไปนู่นยังเห็นต้นอันนี้เลย
มันมาเป็นต้นแล้วมันค่อยออกมาเลย
อะไรอะไรการอะไรการ
พี่ฟอร์ดถามไหมมันต้นมันเอียง
อ๋อมันเป็นแบบนี้แหละ เป็นไม้มันเป็นไม้เป็นไม้ฟอร์มมันก็จะ ต้องเอียงๆอย่างนี้
พร้อมนะ
เหรอไม้ปลอมเหรอ
ไม้ฟอร์ม
อะไร
เออ นะคะทุกคนอ่ะอัปเดตให้ดูแค่นี้ก่อน วันนี้มาสมืดเชียว